ปัจจุบันเราเห็นสัญญาณความรุนแรงจากผู้ที่ถูกยาเสพติดทำลายสมอง เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ก่อเหตุแทบจะรายวัน และดูเหมือนจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และตามประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ พ.ศ. 2564 มีแนวทางให้ผู้เสพเท่ากับผู้ป่วย ทำให้เกิดข้อถกเถียงระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน ที่มีมุมมองไม่ตรงกันเกี่ยวกับประสิทธิภาพของกฎหมายยาเสพติดฉบับนี้ ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติด พิษร้ายที่เกาะกินสังคมไทยให้ลดน้อยลงได้หรือไม่
เชิดชูคุณธรรม น้อมนำความดี สร้างวิถีชีวิต พิชิตยาเสพติด ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 สำหรับการดำเนินงานโรงเรียนบ้านแดงหม้อ ได้มีกำหนดเป้าหมายและแนวทางการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งประกอบด้วย แนวทางการดำเนินงาน การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในโรงเรียนบ้านแดงหม้อ กำหนดนักเรียนทุกชั้นเป็นกลุ่มเป้าหมาย ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติด โดย 1. การสำรวจข้อมูลความพร้อมของวิทยากร เพื่อการป้องกันยาเสพติดในโรงเรียนบ้านแดงหม้อ 2. การสนับสนุนครู พระประจำโรงเรียนให้มีบทบาทสอนศาสนา สร้างคุณธรรม และสร้างยาเสพติดให้กับโรงเรียน 3. การบรรจุภูมิคุ้มกันป้องกันการสอนทักษะชีวิต และสร้างเจตคติป้องกันยาเสพติดในหลักสูตรระดับชั้นประถมศึกษา การจัดกิจกรรมป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดในโรงเรียนบ้านแดงหม้อ ให้ครอบคลุมทุกกำหนด เป็นเป้าหมายเสริมสร้างการป้องกันโดย 1. ประสานให้สถานีตำรวจอำเภอเขื่องใน มาปฏิบัติหน้าที่ประจำโรงเรียน โดยเป็นผู้ประสานงานระหว่างโรงเรียน กับสถานีตำรวจในพื้นที่ เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน 2. ประสานงานเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความประพฤตินักเรียน เช่น สถานีอนามัย ผู้ปกครอง วัด สถานีตำรวจ 3. จัดตั้งชุมนุม To be number one 4. การส่งเสริมการจัดตั้งสภานักเรียนในโรงเรียน และ 5. การส่งเสริมกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติดในโรงเรียน แนวทางการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว องค์ประกอบของกลยุทธ์ห้องเรียนสีขาว การดำเนินงานของห้องเรียนสีขาวได้กำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน ภายในห้องเรียนมีองค์ประกอบทั้ง 4 ด้าน คือ แหล่งเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม การจัดการให้มีแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาการ เช่น การจัดบอร์ด การจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ จดหมายข่าว ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด 2. การดูแลช่วยเหลือ จัดตั้งให้มีนักเรียนแกนนำดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตอบสนองปัญหาของพฤติกรรมของนักเรียน ช่วยเหลือด้านการเรียนและให้คำปรึกษา 3. เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม นักเรียนทุกคนจะต้องมีหลักธรรมคำสอนตามศาสนาที่ตนนับถือ มาเป็นหลักยึดปฏิบัติในห้องเรียน 4. กิจกรรมสร้างสรรค์ มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่จะช่วยให้มีความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ไปมั่วสุมกันกับยาเสพติด การจัดองค์กรภายในห้องเรียนสีขาว การขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้ง 4 ด้านของห้องเรียนสีขาว จะต้องมีกลไกของการขับเคลื่อนในรูปของการจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยโครงสร้างของแกนนำนักเรียน แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย คือฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน มาตรการเสริมแรงห้องเรียนสีขาว สถานศึกษาจัดให้มีการประกวดห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน หรือตามความเหมาะสม ครูอาจารย์ที่ปรึกษาหรือครูแนะแนวและนักเรียนแกนนำจะได้รับเกียรติบัตรจากสถานศึกษา บุคลากรที่รับผิดชอบการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาวและมีผลงานดีเด่น ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ได้ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การพนัน สื่อลามกอนาจารและปัญหาการทะเลาะวิวาทของเยาวชนในโรงเรียน โดยดำเนินงานตามกิจกรรมในแผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา 2565 ดังนี้ มีการประชุมหารือเพื่อกำหนดนโยบายและเป้าหมายในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ร่วมกับบุคลากรและคณะกรรมการสถานศึกษา แต่งตั้งครูแกนนำนักเรียนแกนนำกองลูกเสือต้านยาเสพติด จัดทำแผนกิจกรรมประจำปี ประสานคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการต้านยาเสพติด ควบคุมการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนและงบประมาณดำเนินการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของหน่วยงานและชุมชน จัดทำเอกสารและรายงานผลการดำเนินการ และวิเคราะห์ผลและแนวทางเพื่อพัฒนาแก้ไข โรงเรียนบ้านแดงหม้อได้ดำเนินงานกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5 มาตรการ 16 ตัวชี้วัด ประกอบด้วย 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านแดงหม้อเห็นถึงความสำคัญด้านการป้องกันความเสี่ยงจากอบายมุขโดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ 1. สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 2. สถานศึกษาจัดประกาศ ผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียนและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรกระทรวงศึกษาธิการหน้าเสาธง โรงเรียนมีการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องภาคเรียนละ1ครั้งและมีการประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียนและมีการมอบรางวัลแก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่น 3. สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ 4. สถานศึกษาจัดตั้งกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านแดงหม้อได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหาเพื่อทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือเพื่อคัดกรองนักเรียนและแยกกลุ่มนักเรียนเพื่อให้สะดวกในการดูแลป้องกันช่วยเหลือแก้ไขเข้าถึงนักเรียนทุกคนและดำเนินการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน สถานศึกษามีระบบการค้นหาดำเนินการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดภาคเรียนละ1ครั้ง ภายในวันที่ 30 มิถุนายน ภาคเรียนที่ 2 ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายนของปีการศึกษาและรายงานผู้บังคับบัญชาหน่วยงานต้นสังกัดตามลำดับไปยังโรงเรียนต่อไป 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ในการบริหารโรงเรียนได้กำหนดบุคลากรและบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนเพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพดังนี้คณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการประสานงานและคณะกรรมการปฏิบัติงาน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุ่มติดและกลุ่มค้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ CATAS มาตรฐานที่ 3 มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านแดงหม้อได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษาโดยมีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษาและจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ซึ่งทางสถานศึกษาได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคลพบว่ามีการรายงานข้อมูลนักเรียนที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร้อยละ 2.05 แต่ได้เตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงซึ่งสถานศึกษาได้มีการวางแผนตามมาตรฐานการรักษาเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตดังนี้ 1. สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ โดยดำเนินการดังนี้ สำรวจข้อมูลนักเรียน แยกประเภทนักเรียน สร้างความตระหนักให้ทุกฝ่ายในสถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้องว่า ผู้ติดสารเสพติด เป็นผู้ป่วยที่ต้องการบำบัดรักษาที่ถูกต้องทั้งร่างกายและจิตใจ ประสานกับครอบครัวให้มีส่วนร่วมในการดูแล ส่งต่อบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพ เพื่อรับการบำบัดรักษาทั้งร่างกายและจิตใจ 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยสถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานคือ การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นสถานที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา เป็นการย่อขนาดสถานที่ให้ง่าย และสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่จะสามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษา ทางด้านสุขภาพอนามัย ด้านจริยธรรม ด้านสังคม และฝึกอาชีพ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านแดงหม้อ ดำเนินการตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราว ร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีตู้เสมารักษ์ 4.1 สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาจัดให้มีตู้เสมารักษ์เพื่อรับร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแดงหม้อได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง และยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านแดงหม้อได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดจากยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้เริ่มจากห้องเรียนสีขาว ได้ดำเนินการอย่างจริงจัง มีการประเมินผลการดำเนินงานและพัฒนาตามหลัก PDCA ทุกปีการศึกษา จะประชุมพัฒนาการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ประกาศนโยบายและยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน จัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรม แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ ประชุม นิเทศ กำกับ ติดตาม ประสานความร่วมมือเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน และกำกับนิเทศติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานจากการจัดกิจกรรมตามมาตรฐานทั้ง 5 มาตรฐาน ส่งผลต่อนักเรียนสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชน 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU และ 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านแดงหม้อตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และได้เข้าร่วมดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้พยายามจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียน ได้ร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์และห่างไกลยาเสพติด ซึ่งผลจากการดำเนินงานประจำปีการศึกษา 2565 ส่งผลให้โรงเรียนบ้านแดงหม้อได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่น แก้ไข ขจัดภัย ยาเสพติด